นะคะ เป็นการที่เราไปดึงดูดพลังงานที่บาดเจ็บของเราไปดึงดูดคนคนนั้นสถานการณ์นั้นเข้ามาในชีวิตเพื่อให้เราได้เยียวยา เพื่อให้เราได้เป็นหนึ่ง เพื่อให้เราได้รู้จักตัวเองอีกครั้ง นั่นเอง แต่ถ้าเรายังไม่ผ่านบททดสอบ เขาก็จะส่ง เหมือนเอ่อพลังงานของเราอ่ะมันก็จะดึงดูดคนแบบเดิม พลังงานแบบเดิมเข้ามา เพื่อให้เราได้ผ่านบททดสอบ ให้เราได้เรียนรู้ ใช่ พลังงานของเราดูดมาเองล้วนๆ อย่าไปโทษใคร เนาะ โทษใครไม่ได้เลย จริงนะคะ เรื่องเนี้ย คือบางทีก็โทษโชคชะตา บางทีก็โทษแบบอ่ะปีชง บางทีก็โทษ คนอื่นหมดเลย แต่พลังงานเรานี่แหละ หรือไม่ก็ การที่เราไปเจอคนแย่ๆ คนร้ายๆ คนคิดไม่ดีกับเรา นั่นเป็นเพราะว่าพลังงานเรามันยังไม่ balance เรายังไม่รู้จักการ